สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
กินอะไรเนาะนะ มาจ้ะวันนี้น้องแน่จะทำอะไรเนาะนี่
ยำหมูยอใส่เห็ด ยูคาจ้ะ
เห็ดละโงกยูคาเด้อจ้ะนี่ที่ว่าเมลี่ หนึ่งเมลี่ต้มแล้วก็ใส่ ตู้เย็นเอาไว้นะจ๊ะมาจ้ะมาดูสูตรการ ยำเห็ดละโงกยูคานะจ๊ะสรุปแถวบ้าน โยเรียกเห็ดยูคาแต่ว่าโยดูใน คลิปใน YouTube แล้วเขาเรียกเห็ดละโงกยูคานะจ๊ะ
อันนี้เป็นพริก
อ้าว
สดกับกระเทียมตำแล้วเด้อจ้าแล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดองจ้า
แม่ไม่ใส่ตัวเทียม
ดึงไม่ออก
ปลาขวดได้สิคะ
ผงนัวจ้า น้ำตาล มะนาวจ้ะ
มะนาวก็มีทั้งปาดไว้แล้วก็เป็นลูกไว้ด้วยจ้ะ มีเม็ดเลยนะ
น้ำปลาจ้ะ
ถ้าเป็นสูตรยำนี่ต้องให้น้องแนนด้วยจ้ะนี่
น้องแก้มช้อนมาให้แม่เร็ว
ไหมคะ
ขอช้อนหน่อยค่ะ
ช่วงค่ำรถก็จะพลุกพล่านหน่อยเด้อจ้ะเสียงรถ เสียงเยอะหน่อย
เราใส่เห็ดแล้วมันจะจริง หมูยอเลยจ้า
วันนี้จะเป็นยำใส่กับหมูยอด้วยจ้ะ ก็แล้วแต่สูตรเหมือนเดิมนะจ๊ะว่าใครจะใส่อะไรหมูสับหรืออะไรใครจะใส่แบบไหนก็ได้นะจ๊ะใส่หมูยอก็ได้อย่างเงี้ยจ้ะ แล้วก็ใส่เห็ด ยูคาขาวไปเลยเด้อจ้ะหรือว่าเห็ดละโงกยูคานั่นแหละจ้ะ แต่จะถนัดเรียกกันไปนะจ๊ะ
เป็น หอมหัวใหญ่แล้วก็ มะเขือเทศแล้วก็ใบตั้งโอแล้วจ้าใส่ไปเลย
นี่จ้ะเป็นสูตรเมนูอาหารง่ายๆก็บ้านพี่โยนะจะมีวัตถุดิบอะไรก็เอามาทำจ้ะ
ถ้าใครชอบวุ้นเส้นก็ใส่วุ้นเส้นได้เลยจ้านี่
หมูสับอะไรลวกแล้วก็ใส่ได้เลยนะจ๊ะ
จ้า เสร็จแล้วจ้า
มาจ้ะมากินข้าวกับพี่โยนะจ้า
ยายหนังก็มี
มาจ้านี่มากินข้าวกับพี่โยนะจ้ะวันนี้มีเมนูอะไรดึงน้อน้องแก้มนี่
ผักต้มค่ะ น้ำพริกค่ะยำหมูยอค่ะ
ยำหมูยอกับอะไรคะ
กาเห็ดยูคาค่ะ มากินข้าวกับน้องแก้มด้วยจ้า
มาแม่นะเป็นคนถือใส่เลยตักไว้
นี่ไม่ใช่ผัก ได้ครับ
สวัสดีจ้า มาได้จ้ามากินข้าวกับพี่โยได้จ้ะนี่
จ้าแม่ลี่จ้ะ มาเด้อจ้ะมากินยำ หมูยอกับเฮ็ด ยูคากับเบอรี่เด้อจ้ะเด้อ
ยำหมูยอ แซ่บๆเลยจ้า
กินนี่ย่างน่ะลูกแซ่บๆนะ
บอกไว้ก่อน
ใส่จ้า
บอก FC ไปก่อนนี่
นี่ก็ผักต้ม
แซ่บๆเด้อจ้า
ผักแตงก็มีนะจ๊ะนี่
แซ่บๆจ้า
แซ่บอีหลีเลยค่ะ
ฝีมือใครเนาะ
ฝีมือแม่
ฝีมือแม่
ฝีมือต้มผักยาย
ใช่แต่ไม่ยอมกินผักยายเลย
อยากลองชิมหัวปียังไม่เคยกิน กินตรงไหน
พี่โยก็เมนูอะไรก็สู้เมนู
นั่นหัวปีเขาก็กินการมันเลยลูก
น้ำพริกผักพี่โยไม่ได้ดอกเด้อจ้ะนี่
นี่เหรอ
แต่เนี่ยลูกเอาเลย
มันเหมือนต้นกล้วยมันใหญ่
เหมือนต้นกล้วย
อยากกินกลับไปบ้านแม่ตัดต้น
กล้วยต้มใช่ไหม
ไม่ใช่กลับไปบ้าน
หยวกมันนี่
แม่ตัด เขาเรียกว่า
อันนี้ก็เป็นหัวปีต้มนะจ๊ะนี่
ใส่ ใส่ กล้วยให้กิน แม่ตัดใส่กล้วยให้กิน ได้ไหม แม่ตัดใส่กล้วยให้กิน
ตักอะไรเนี่ยตักใส่ถ้วย ไม่รู้เลย
หยวกกล้วย
เออวาง
ไม่กลับไปบ้านแม่ตัดหยวกกล้วยให้กิน หัวปีอร่อย
เลย วันนี้ก็เหือแตกเมื่อวันเลยจะโดน ทำปะนี่ยังเหือยังจะ ไหลหลิวอยู่เลย
กุ้งใหญ่ แต่ว่านาทีพี่กุ้ง ปากติดเลย
มาเด้อจ้ะเด้อแต่ใครยังไม่กินข้าวก็มากินพร้อมกับแมลี่ได้เด้อจ้า
อร่อยมากๆเลยค่ะ
<laughs>
เฮ็ดแต่ละที่นี่ก็เรียกไม่เหมือนกันนะจ๊ะเนี่ย
อืมนะ
แต่ส่วนมากเขาเรียกกันเฮ็ดละโงกเลยเนาะมันเหมือนเฮ็ดละโงก
เฮ็ดละโงกยูคานะจ๊ะบางที่เรียกแต่ว่าบ้านพี่โยก็เรียกแต่เฮ็ดยูคาขาวนะจ๊ะ <laughs> ถนัดเรียกแบบนั้นไปแล้วจ้ะ
เชือกเสียงดังมากเลย
ดอกแก้มไม่เล่า FC นี่ว่าพี่กาได้เป็นอะไร
ผ่านโรงเรียน
หมกขันน้ำไปทุ่น
อีกาได้เป็นประธาน โรงเรียนค่ะ
นักเรียนค่ะประธาน
เป็น
ประธาน
นักเรียน
ประธานนักเรียนค่ะ
นักเรียน
ว่าพี่กาจะเป็นประธานโรงเรียน ให้เป็นโรงเรียนให้
เป็นผอเนี่ย
หนูเลือกนี่หนูเลือกใคร
เด็กอ่ะ
ไหนว่าจะไม่เลือกปีกา
ไม่ค่อยรู้
หนู กากับบานเลือกอีกาเลยเห็นไหม
หน้าตากาเลย
รับกาเลยไปถูก ไม่ได้ตั้งใจไว้นี่รับกะรับตาเนี่ย
นะ
ไหนวันนี้บายครูเขาจะเรียนไหมไง
บ่ายครูเทศตอนบ่ายก็ เลือกประธาน
เรียน ไม่ได้เรียนซ้ำได้ใบงานมา
ไม่มีคู่แข่งนี่วันนี้
ได้ใบงานมา
สามคน ผู้หญิงสองคนมีผู้ชายคนเดียวเขาเลือกผู้ชาย
ทุกคนผู้หญิงได้แต่นี่ผู้หญิงไม่ได้ แล้วคนละห้องจะไม่รู้ยังไงกันน่ะนี่นะมันเหมือนเดิมไหม
ฉันม.3
เขาเอาแต่ม
เขาเอาแต่ม.3
3
ตอนนั้นที่ว่าเด่น เป็นนายมิก็ผู้หญิงน่ะถูกหญิงได้
หนู เอาแต่
เอ็ม
ยายหนูเอาแต่น้ำอันนี้เลย
ผมยังเป็นอยู่ไหม
บอกไง
เขาปีใหม่เขาต้องเปลี่ยนคนใหม่เลยแม่
นี่อ้าว เนี่ยว่าเพิ่งเลือกนี่น่ะ
บอกว่าเอาแต่ม.3ใช่ป่ะพอม.3ออกก็คือต้องเลือกมา
โอ้
เตรียมได้ออกแล้ว
พริกมันจืดๆนะมัน
คือเพลงเขาอยากไปเรียนโรงเรียนอื่นแล้ว
เห็นมาเตยด้วย มาเตยผมอย่างยาวเลย
มาจะจัดเนี่ย
ไอ้นี่นุกถึงหัวปีไปด้วย
ส่วนยายมันตุ่นหอมเว้ยแก้มเลย
ส่วนหนูหวานมากบ้า
ประมาณ
หมาน น้ำแล้วก็ หมูยอ มาได้พักเลย หนูไม่กินพัก เดี๋ยวบอก
กินบางมันจะได้ เพื่อนเก่งๆ
ได้ยายบอกอะไรเราในมือน่ะไม่ใช่ภาพนี่ ไม่รู้อ่ะ
นี่นะจ๊ะเวลาออกมานั่งกินข้าวนอกบ้านก็ หลุดอยู่นะครับผ่านไปผ่านมาผุกผ่านแบบนี้นะจ๊ะ โยกับไปชนะหันซ้ายหันขวาตามหลุดไปตรงจุดนี้
แม่มีแบบ
แต่ถ้านั่งกินในบ้านก็จะไม่ค่อยอันนี้จ้ะ
ตรงนี้มีแบบ
ให้ยายมาส่งเนี่ย ว่าไม่งั้นจะไม่ยุ่งมากยุ่งมาก
จอย แม่มีตรงไหนไหมที่เหมือนเนี่ย
มาเวลอยู่บ้าน หามาเวลปะ
ในเมีย
กินข้าวไหมล่ะครับ
เม็ดเดี๋ยวลูกหนูจะกินอะไรได้นี่หนูอ่ะ
เออกินได้ได้
ไม่นานค้างย่านก็ได้ปะ
นี่มานั่งกับยาย มานั่งตรงนี้
มาทางนี้มาทางนี้ลูก
นู่นลงไปโน่น
หนูลงมาหนูมาของลูก
มาทางนี้ ลงมาก่อนลูกมานี่นะคุณยาย หนูกะว่าหนูจะกินอะไรได้ลูก
ต้องรอกรอนะจ๊ะตัวป่วนประจำบ้าน
ยำนี่ เดี๋ยวยายจะหมดนะ หนูจะกินเอง กินเองไหมลูก อ้าวลองดูกันเนี่ย ลองดูก่อน
ไปโรงเรียนหนูกินเองเหรอ
กินได้ไปโรงเรียนกินได้อยู่
อ๋อน้องแก้ม
แต่อยู่บ้าน
กินหัวปีเก่งนะจ๊ะนี่มดไปฟังนึงจ้ะปีกนึงเลย
อะไรไปช่วยกินด้วย
ผสมบักเก่งกินเก่งเนาะ
ก็หนูกินแต่เปลือกอันนี้มันนะ
คนนุกกินเป็นเนาะ ตอนนั้นเด็กหัวปลีไม่รู้
ป้าก็กินแต่เปลือก
ลูกกับหัวปลีนั่นเด็ก
ร้อน ไม่รู้ว่ามาร้อนเอาใส่ปากเลย
ลูกเรานั่งดีๆนะลูก
อันนี้มันเปลือก
ใจมันลูกเขาเรียกใจมัน
มันกินได้ไหม
ได้ลูกได้เหมือนทั้งนั้นเลย
มันแข็งนะ
มันเหมือนถ้าต้มไปเปื่อยมันก็ไม่แข็งเราลูกน้ำ
มีช้อนตักให้ไหมอ่ะ
นะ
หนูก็ฉีกนั่นแหละเอาอันนั้นมันก็ป้านู่นน่ะ
นี่นะ อย่า
ง่วง
หนูจะทำแข็งยังไงลูก
อุ้ยมันเหมือนเนื้อไก่เลย
ตัวป่วนประจำบ้าน ใครเป็นตัวป่วนครับ
แจ่ม
เอ้า
เหมือน สายบัวเลยอ่ะ
เอาจะเหมือนอะไรกันเนี่ย
มันสายบัว
นี่ยายหม่อมไปถือสายบัวใครมา
ไม่นะครับ
นานา
อะไรจ้ามากินข้าวกับยำหมูยอเด้อจ้ะวันนี้
โอ้โห
มากินข้าว
มาลูก
ไปหาเห็ดไหมพรุ่งนี้
โอ้ย พรุ่งนี้แม่ต้องไปส่งหนูนะคะ โนการหาเห็ดเลยค่ะต้องไปส่งหนูไปโรงเรียนค่ะ
เดินไปก็ได้ดอกค่ะ
แล้วมาเช้าใครไปส่งหนูล่ะ
แม่ พอหนูไปส่ง
อืม
พอหนูไปรับด้วย
หนูพอไปหลับแล้วหนูอย่าไปเที่ยวไกลนะลูกหนูไปบ้านเขาน่ะหนูดูก็ไปหมากัดนะหมาเขากัดนะลูกก็นั่นน่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยว หมาเขากัดนะ
หนูไปบ้านกับจันกับไข่
กับผู้ดี
ต่อไปจะก็พูดนิดหนึ่งเดี๋ยวเอา
ผู้ดี อะไร
เฮ็ดครับเฮ็ดครับโอ้ไม่เอาแล้วครับ
เฟสครับ
โอ้ยายก็บอกไปให้หนูกินเฮ็ดนี้จะได้เป็นวิตามิน
ไม่มีหมูไม่มีหมูแล้วเหรอ
อะไรแจ้ง
หมู
เฮ้ยนะ เฮ้ยเฮ้ย หมูอยู่ตลาดตัวเองก็หาไม่เจอ
โอ้ก็บอกว่าหนูตาเธอ มันตรงเนี้ยมันออกขมตรงเนี้ยขมขมอ่ะ
เราเขาตัดไปหน้าแล้วไงลูก
ไม่กินหรอก
เขาตัดไปนานเดี๋ยวเรื่องเป็นสี
ยายเหรอ
ไม่ใช่ยายหมู หู
เริ่ม แล้วชับกินไหม กินไหม
แม่กินไม่เป็น
จ้าเมนูแซ่บๆเลย
ไหน
ต้มหัวปีก็อร่อยจ้ะนี่
อ่ะเพชรเพชรเพชร ทำมด ยายเเพชร
โอเคค่ะ
ทางยายดูหยกกล้วย หนูเคยถึงดอกกล้วยแล้วกับโรงเรียน
น้องแก้มตูนน้องเกิดไม่ได้ตอนกินพัดนี้ ก็กินใหญ่เลย
หนูกินก็ได้
ดู
น้ำหนูไม่ได้มดขวดน่ะ วันนี้น้ำหนูยังไม่หมดแก้วเพราะว่านี่มีคนหนูกินแต่หมู
อืม อืม อ้าวเติร์ดเอาลูกอ้าว พอยังลูก
ข้าวนั่นเนอะ
เงาะที่หูมากอันนี้พ่อ
อืม
เดี๋ยวลูกมาเดี๋ยวพ่อมาเนี่ย
ตอนหนูหายไปไหน
ส่วนไหนล่ะลูก
สอนมานใครก็อยากได้เนาะ
เขาเอาส่วนหมานเด็ก
ช้อนนี่ก็มาคือกัน อยากเอาหมู
คนนี้นะลูก
เขียวอะไรอะไม่ใช่
แม่ชอบกินหอมแดง
แม่ ยายบอกเรียกช้อนนี่มัน
นี่เด็กลูกหมูโย
อ่ะแม่กินแม่หอม นะ
ได้หมด
เรา มะเขือเทศล่ะ
กินได้ไหม
แล้วช้อนล่ะ
ใครก็เคยกินช้อนได้เนาะ
แล้วนี่ เรากินได้หมด อุ้ย ใจหมด นึกว่าแต่เสียงอะไร เรามากิน หัวปี แต่แรกหนูเป็นเด็กมากิน
ไม่ได้นั่นหัวปีส่วนนี่อร่อยด้วย
ยายแต่แรกหนูเป็นเด็กที่มากินหัวปีกลายมากินได้
อืม มันจะเก่งเลยใช่ไหมเลย
โดย กินแบบลาดเขียว
นโยบายพิกาวางอ่ะ
ผักกับมดจานยำกับมดจานด้วยจ้ะวันนี้
นโยบายสิกาจะพาไปปลูกอ้อยเต็มโรงเรียนใช่ไหมลูก
ปลูกอ้อยก็ปลูกมัน
อะไรปลูกมันก็ปลูกเขา ปลูกผัก
สงสัยเหนื่อยตัดอ้อยหรือว่าเลยไม่เอานโยบายอ้อยนี่นะ พอได้ยังครับ
ถ้ารักผมเลือกเบอร์2นะ พี่กาเบอร์ไหน
นโยบายอ่ะพี่ก้านอ่ะเบอร์1แล้วก็2สิคะ
ทำไมยังมีสองเบอร์ล่ะ
1แล้วก็2แล้วก็3
พี่กาเบอร์อะไร
ถามว่าพิการน่ะเบอร์อะไรได้เบอร์อะไร
ก็หนูก็บอก2
เลยก็ชอบนโยบายเบอร์สองเหรอคะ
ได้
ตั้งเอาเลยตั้งเอาเลย
นะพี่กาบอกนโยบายของพี่คือรักโลก
รักโลก
และ ให้
ให้ปูปลา ใช่ไหม
ฮะ
รักโลกให้ปูปลา
รักโลกให้ทำดีรักดีให้ทำโลก มาเร็ว
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะก็กินข้าวกับ ยำเห็ดยูคาขาวกับหมูยอแล้วก็ผักต้มนะจ๊ะนี่ก็จะหมดแล้วจ้ะนี่ แล้วก็พามาฟัง น้องแก้มเรา ว่าพี่กาได้เป็นประธานนักเรียนนะจ๊ะ
ได้
พากันถามนโยบายของพี่ต้นกล้าเป็นยังไงอะไรก็สอบถามกันไปนะจ๊ะนี่ ไปกินข้าวดาพูดคุยกันไปนะจ๊ะนี่แหละแต่พบปะกันเวลาพี่โยเลิกงานน้องแก้มกลับจากโรงเรียนอะไรอย่างงี้นะจ๊ะนี่แต่มานั่งกินข้าวพูดคุยกันนี่แหละจ้ะ พี่โยขอขอบพระคุณ
มากัน
FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ
ไม่เชื่อค่ะ
พี่โยรัก FC ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้
ปะกันทั้งวัน
สวัสดีจ้
า
เลยค่ะ
า